เมื่อข้าพเจ้าต้องไปเป็นแพทย์สนามเวทีมวยวัด อำเภอหนองหญ้าปล้องเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว ไฟฟ้ามีเฉพาะหน่วยงานราชการสำคัญสำคัญเท่านั้น เช่น โรงพัก กองร้อยตชด.ที่ 144 ที่ว่าการกิ่งอำเภอ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนบ้านของผู้ที่มีฐานะหน่อยเช่น ไร่ใหญ่ก็จะมีเครื่องปั่นไฟเป็นของตนเอง ไฟทางไฟถนนไม่มีเลย ไม่ว่าถนนหลักถนนรอง มืดสนิทเหมือนกันหมด พอตกเย็นชาวบ้านก็เริ่มจุดตะเกียงเจ้าพายุตะเกียงแก๊ส ครั้นเมื่อมีโรงพยาบาลมาเปิดดำเนินการจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า จึงกลายเป็นสถานที่เดียวที่มีไฟฟ้าเปิดสว่างไสวทั้งตัวตึกและรั้วหน้าโรงพยาบาล แต่ก็มีแค่หน้าโรงพยาบาลเท่านั้นที่มีรั้วและมีไฟ อีก3ด้านล้วนแต่เป็นป่าอ้อยทั้งนั้น งานรื่นเริงของชาวบ้านก็เช่นประเพณีกินข้าวห่อกะเหรี่ยง ซึ่งมีหลายหมู่บ้านอย่างเช่นหมู่บ้านกะเหรี่ยงโป่ง หมู่บ้านพุภูบน พุภูร่าง หมู่บ้านห้วยแห้ง หมู่บ้านท่าสะเหลา หมู่บ้านลิ้นช้าง ที่อยู่ลึกเข้าไปในเทือกเขาตะนาวศรี สรุปคือชาวพื้นเมืองส่วนใหญ่ของอำเภอหนองหญ้าปล้องแต่เดิมคือชาวกะเหรี่ยง ซึ่งต่อมาคือผู้เข้าร่วมพัฒนาชาติไทย แล้วก็คือต้นกำเนิดของพื้นที่สีชมพูที่นำพาข้าพเจ้ามาสู่พื้นที่นี้ อีกประเพณีหนึ่งที่สำคัญของอำเภอหนองหญ้าปล้องคือ ประเพณีไทยทรงดำของชาวลาวโซ่ง ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ทางหมู่บ้านหนองรี บ้านสามเดือน แล้วก็หมู่บ้านจะโปง นอกจากนั้นก็จะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่ย้ายถิ่นฐานมาจากอำเภอ300ยอดของจังหวัดประจวบ มีที่เป็นคนไทยแท้ๆอยู่ไม่มาก และแต่ละคนก็คือไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาในที่นี้คือเป็นคนพอตัว ประมาณนักเลงเรียกพี่ อยู่พื้นราบไม่ได้ต้องเข้าป่า บ้างก็หลบหนีคดี บ้างก็ไม่อยากให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเลยเข้าป่าดีกว่า มีข้าราชการรวมกันได้ไม่เกิน 200 คน รวมทั้งอำเภอมีประชากรอยู่ประมาณ 5,000 กว่าคน อาชีพส่วนใหญ่ก็คือทำไร่อ้อยหาของป่า เมื่อถึงฤดูตัดอ้อย ซึ่งอยู่ช่วงปลายปีตรงกับฤดูหนาว เฒ่าแก่ไร่อ้อยทั้งหลายก็จะไปรับคนงานตัดอ้อยมาจากภาคอีสาน มากันเป็นครอบครัวเยอะมาก หลายๆไร่รวมกันแล้วมีคนงานตัดอ้อยจำนวนนับพันคน ซึ่งเป็นช่วงที่ตลาดการค้าของอำเภอหนองหญ้าปล้องคึกคักมาก ช่วงเช้าๆเย็นๆของวันที่มีตลาดนัด จะมีคนงานตัดอ้อย เดินหรือนั่งรถของเจ้าของไร่ออกมาจับจ่าย ซื้อข้าวซื้อของกันมากมาย มีการจ้างมหรสพมาแสดงทั้งลิเก รำวง ภาพยนตร์ดนตรี มีการปิดวิกเก็บตังค่าเข้าชมด้วย แล้วข้าพเจ้าก็ได้ไปเที่ยวงานโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ ใช่แล้ว ข้าพเจ้าไปเป็นแพทย์สนามเวทีมวยวัด